ครับ ส่งงานลูกค้าอีกหนึ่งชุดครับ ชุดนี้ลูกค้าเพิ่นอยากได้หมวกสีดำครับ นี่ครับ งามครับ หมวกสีดำครับ เงาวับเลยครับ ชุดนี้ก็จะมีที่เปลี่ยนไปกับเป็นรูระบายอากาศครับ จะเป็นสี่เหลี่ยม เป็นเหมือนฟองน้ำครับ แต่เป็นใย บ่แม่นฟองน้ำครับ หนาครับ ประมาณเซนครึ่งครับ สองฝั่งครับ แล้วก็สิเป็นสวิตช์ปิดเปิดพัดลมครับ ชุดนี้ก็สิมีถุงครับ นอกในครับ ข้างนอกมีอยู่หนึ่งถุง ข้างในอีกหนึ่งถุงครับ เป็นผ้าสองชั้นครับ พัดลมสามตัวครับ ตัวน้อยสองตรงคอ กับข้างหลังอีกตัวหนึ่งครับ พัดลมสิเอาไว้ข้างในครับ แต่ก่อนเอาไว้ข้างนอก แล้วมันเบิ่งบ่งามครับ ก็เลยย้ายเข้าไปไว้ข้างในครับ นี่ครับ ยึดด้วยสกรูครับ รอบหมวก เปิดกระจกได้ครับ สีดำสวยครับหมวก ครับผม ประมาณนี้ครับ ชุดนี้ไปเชียงใหม่ครับ ส่งมื้อนี้ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับผม ชุดนี้ลูกค้าเพิ่นเอาแบตนำครับ ก้อนหนึ่ง แบตชุดรวมส่ง 2,550 ครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ